Stranded, lost inside myself. My own worst friend and my own closest enemy. I'm planted, maladjusted. Never trusted anyone, let alone myself. I must insist on being a pessimist. I'm a loner.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหม่ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ค่ะ สนามโกคาร์ทนะคะ หรือว่าที่ Motor Sport Land นั่นเอง พี่ชายคะพี่ชายคะ เห็นนั่นไหมคะ
ว่าไง อะไรครับ
นายแบบหนุ่มหล่อหน้าใส โอ้โห ขับโกคาร์ทเก่งด้วยอะ
นานา
คะ
ที่ยืนทำพิธีกรอยู่ตรงนี้นานาผิดไปหรือเปล่าครับนานา
ดูแล้วน่าจะเป็นลุงเขานะคะ
เอานี่ถามจริงตัวเล็กขนาดเนี้ยลายเขาดีป่ะคุณเป็นนักแข่งโกคาร์ทมาก่อน
สุดยอดมาก แล้วต้องบอกว่าพละกำลังเขาดีมาก และที่สำคัญนะคะ เขาเข้าลายแต่ละลายนี่เฉียบคมมากเลย
โอ้โห จริงเหรอ
จริงๆ
อายุแค่นี้นะ
11 ขวบ
ได้ข่าวว่าหล่อมากด้วย
หล่อน่ารักแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงด้วย
ทำให้เราแก่ลงถนัดตา
ก็เขา11 เองนะ
เอางี้ดีกว่าไปลากน้องบอกจะมายืนทนแดดทำไมไปคุยกันในที่ร่มกันดีกว่า
โอเค งั้นเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขาเลยค่ะ
โอ้ย
Lost inside myself. My own worst friend and my own worstest enemy.
สวัสดีน้องเฟิร์นครับสวัสดีครับว่าที่คนทางบ้านสวัสดีครับวิตัวเล็กมากเลยอายุเท่าไหร่ครับเฟิร์น
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
10 จะ 11 แล้วครับ สิงหานี้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะอายุ11ต้องแนะนำตัวเองกับผู้ชมทางบ้านหน่อยเพราะว่านี่คือนักแข่งหน้าใหม่แล้วก็น่าจะเป็นในแบบ ที่มีชื่อเสียงคนต่อไปด้วยตอนนี้11แล้วเรียนหนังสืออยู่ป่ะครับ
เรียนอยู่ฮะ
เรียนอยู่ที่
โรงเรียนคริสตธรรมศึกษาครับ
อยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ป.6 ครับ
มีแฟนยัง
ยังครับ
ผู้หญิงในสเปคเป็นไง อยากมีลูกกี่คน
พอแล้ว น้องยังเด็ก น้องอายุ11จะไปถามอะไรน้องมีแฟนหรือยังโถ่เอ้ยเอาเรื่องขับรถสิเรื่องขับรถเอาแบบจริงจังจริงจังจริงจังนิดนึงเริ่มต้นขับรถยังไง
ก็ได้
เริ่มต้น
เริ่มต้นก็เพื่อนชวนมาครับ
อ่าฮะ
ก็ลองเหยียบดูก็ติดใจครับพ่อก็เลยซื้อรถให้
เดี๋ยว อันนี้รถหรือหมาครับลองเหยียบดูเนี่ย
รถครับ
ครับ
คือมาลองขับโกคาร์ทครั้งแรกขับที่ไหน
RCA ครับ
และตอนนั้นใครเป็นคนสอนครับว่าซ้ายต้องเบรกขวาเป็นคันเร่งเครื่องอย่างงู้นอย่างนี้
แม่ครับ
แม่เขาขับมาก่อนปะ
ไม่เคยครับ
แล้วแม่เขารู้ได้ไงครับว่าซ้ายเบรกขวาคันเร่งครับ
เดาเอาครับ
แม่
แม่เดาเอานะแม่ส่งลูกไปเข้ากำแพงเลยนะครับ
3 ปีที่ผ่านมานี่แข่งขันในรายการอะไรมาบ้างเอางี้ดีกว่า
อ๋อ อันแรกก็ Cadet B ครับ
อือหือ
แล้วก็ Cadet A แล้วก็ตอนนี้ก็ Mini Lok
เดี๋ยวนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยในแต่ละรุ่นที่เขาแข่งนี่คือจำกัดเป็นอายุหรือเปล่าคะหรือว่า overall หรือว่ารวมกันหมด
อายุครับ
อายุใช่ไหมครับ
นานาครับน้องชายคนนี้เล่นโฆษณาบ่อยแล้วผมเป็นคนอ่านสปอตให้เขาแล้วผมจำหน้าเขาได้แต่ไม่เคยเจอตัวจริง
อืม อืม เล่นโฆษณาอะไรมาบ้างไหนบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ก็ทิวลี่ฮะ
อืม
แล้วก็โอวัลติน
อืม
อืม
แล้วก็โดเน่
อืม
เห็นไหมเยอะไหมเล่นละครด้วยป่ะ
เล่น
เล่นกี่เรื่องแล้วครับ
หนึ่งครับ
เล่นตั้งหนึ่งเรื่องเลยนะครับ
ตั้งหนึ่งเรื่อง เออ เยอะเยอะมาก
เล่นเป็นตัวอะไรครับ
ตัวโกงครับ
ฮะ
ตัวโกง
จริงเหรอ
ตัวโกงโอ้หน้าตาอย่างนี้เนี่ยเหรอ
แล้วตอนนี้ยังฉายอยู่ป่ะละครเนี่ย
ไม่ครับ
เจ๊งไปแล้ว
ไม่ใช่ มันผ่านไปแล้ว
<laughs> แล้วเรื่องต่อไปมีไหมครับมีติดต่อมายัง
มีครับ
เป็นตัวโกงอีกป่ะ
อ๋อกำลัง
เป็นน้องพระเอก
เน่
เริ่ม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 
มาเหมือนพี่พีเคตอนนั้นเหมือนกันพี่เป็นตัวโกงในละครนะตัวโกงปุ๊บมาเป็นน้องพระเอกจากนั้นก็เป็นเด็กยกไฟเด็กเสิร์ฟน้ำบ้าง
อ่า ทำไมมันลดลงล่ะ
ไม่รู้มันไปก็เลยมาเป็นพิธีกรแทน
เออ ไม่รุ่งไม่รุ่งอ่ะ
นะ น้องเฟิร์นครับแล้วอย่างนี้แบ่งเวลาในการซ้อมโกคาร์ทใช่ไหมแบ่งเวลาในการเล่นละครแล้วแบ่งเวลาในการเรียนยังไงครับ
อืม
ก็ ถ้ามีเวลาว่างแม่ก็พาไปแคสงานแต่แม่บอกว่าเอาโกคาร์ททิ้งไว้ก่อนเอาตังค์ก่อน
อ๋อ
เป็นคุณแม่ที่ฉลาดมากเลยนะฮะเอาโกคาร์ททิ้งไว้ก่อนเอาตังค์ก่อน
เพราะว่าโกคาร์ทนี่เสียตังค์ไงใช่ไหมครับแต่ละอย่างในการที่จะ
ใช่ฮะ
maintenance รถนี่คือโอ้โหเงินเยอะมาก
เอาเหรอ
ใช่สิ
ผมนึกว่าแบบแข่งโกคาร์ทแล้วได้ตังค์
ก็มีได้แต่ได้น้อยใช่ไหมคะ
อ่ะ มี
แต่ไอ้ค่าทำรถนี่อาจจะเยอะกว่าใช่ไหมใช่ไหม
เฟิร์นครับคันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แสนกว่า
คันนี้แสนกว่าบาทเป็นเงินของใครครับคุณแม่อีกสิ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วเขามีลังเลไหมตอนบอกว่าเฟิร์นอยากจะขับโกคาร์ทจริงๆอยากจะแบบว่าขับแบบเป็นอาชีพเลยอ่ะเขาว่าอะไรไหมครับ
อืม
ไม่ว่าค่ะ
อืม
เฟิร์นครับมีนักแข่งในดวงใจไหมครับ
มีฮะ
ใครครับ
พี่นานาฮะ
โอ้ โกหกเป็นตั้งแต่เด็กนะครับพี่มั่นใจ 18ที่สาวๆหลายคนนี่น่าจะมีหวั่นๆอยู่นะฮะเอาจริงมีนักแข่งในดวงใจไหมชอบใครไหม
โอ้โห กีกี้ฮะ
โอ้
พี่โอ้
อ๋อ
พี่กิกกี้พี่กิกกี้
พี่กีกี้นานา
ใช่
<laughs> ไม่ใช่แก
ที่น้องพูดเมื่อกี้น้องพูดนามสกุลก่อนเออ
อ๋อพี่กีกี้ศักนานา
ใช่เออ
อ๋อ
นะ แต่ก็ชอบพี่นานาด้วยใช่ปะ อ่ะ พอพอ
ความฝันอยากจะไปถึงจุดไหนของโกคาร์ทครับ
ก็สูงสุดนะครับ
อยากก้าวไปสู่แบบความฝันสูงสุดของนักแข่งทุกคนอยากไปถึงขับฟอร์มูล่าวันปะ นี่ คิดว่าเราจะทำได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ต้องหลาย ๆ องค์ประกอบเนาะ
ก็ 50%นะ
ต้องถามแม่ก่อนนะ
อืม ใช่อ่ะล่ะตอนนี้ฟังคุยมาเยอะแล้วนะคะ เราอยากจะเห็นลีลาการขับโชว์เดี่ยว ๆ ของน้องเขา
ฮะ
โชว์เดี่ยวเลย
น้องจะไมโครโฟนเหรอ
ไม่ใช่ครับขับรถครับ
โอ้ขอโทษค้รับ
โอ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี
ไปงั้นไปขับเลยฮะ
่
ครับ
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวส่งน้องเฟิร์นไปเลยครับ เชิญเลยครับ ใส่อุปกรณ์ให้พร้อม
He's a victim of his own time. Invented shooting time. Is a Casualty to the teeth in the latest genocide. Not the seasons come and go. At the target party show. Gonna sit and beg and fetch the names and follow your dress codes. What's in the name? Hey. She's a scented magazine, looking sharp and living clean. Living a world and dressed to kill, but she looks like hell to me.
เมื่อกี้ถือว่าเป็นการโชว์เล็กๆน้อยๆจริงๆแล้วผมว่าประสบการณ์3 ปีเขาขับได้ถ้าเกิดลงแข่งจริงต้องสุดยอดกว่านี้นะ
ใช่ถามนิดนึงว่ามีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการที่จะเป็นเขาเรียกเป็นสไตล์ของเราเองไหมในการขับโกคาร์ทเนี่ย
ก็เลี้ยวซ้ายชิดขวาเลี้ยวขวาชิดซ้ายอะฮะ
จังหวะเบรกของเราจังหวะการเข้าโค้งของเราเนี่ยเราคิดว่าอะไรที่เป็นเทคนิคส่วนตัวของเรา
ก็ต้องเบรกให้ลึกอะฮะ ต้อง เอาคันเร่งไปด้วยฮะ
เบรกแล้วใช้คันเร่งไปด้วยหมายความว่าไงครับ
คือถ้าเกิดว่าเบรกอย่างเดียวไม่มีคันเร่งเลยเนี่ยเวลาเราจะเร่งเครื่องกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยรอบมันก็ตกไปแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะดันขึ้นมาใหม่ซึ่งมันจะเสียเวลามากใช่ไหมครับ
รอรอบบ้านต้องต่อแถวใช่ไหม
รอบเครื่อง
เออนั่นแหละ
ขยันเล่นจริงๆเลย
วันนี้สด
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้พักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้ผู้ชายสองคนนี้ไปเตรียมตัวกันหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอสองคนนี้ในสนามโกคาร์ทสักครู่เดียวค่ะ มานี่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 น้องเขาอยากจะแข่งกับนานาได้ไหมเนี่ย นานาเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยอ๋อช่วยหน่อยอ๋อ
เดินได้
อันนี้ตกจริงอันนี้ตกจริงอาทีมงานช่วยหน่อย อายไหมล่ะอายไหมล่ะ
อายสิโดนล้ออยู่เนี่ยเห็นไหม
ทำไม โอ้ โดนล้อจริงด้วยเห็นเปล่า
โดนล้อจนเอาเฟิร์นขำเว้ยเฟิร์นขำแล้วเว้ย
เฟิร์นขำ เอางี้เขาบอกเขาอยากจะแข่งกับนานา ผู้ชายอย่างที่พีเคนี่อยาก จะสู้เขาเปล่า
นะ
โอ้
น้องเก็บความสามารถน้องเอาไว้ใช้ในคืนวันแต่งงานเถอะ
นี่
เดี๋ยวพี่จะจัดการเองแชมป์ก็แชมป์
เดี๋ยวได้ดูแน่นอนภาพของสองหนุ่มนี้นะคะเขาจะไปแข่งกันแต่ว่าก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าแข่งขันอยู่รุ่นใดคะ
ก็แข่งขันรุ่น มินิล็อกครับ ก็ ตอนนี้กำลังจะมาลองยามาฮ่า ลองสำหรับปีหน้า
โห
ปีหน้าจะเต็มตัว
นี
ปีนี้มีล็อกอยู่นะ
่
ปีหน้าจะเต็มตัวคือปีนี้ขับแล้วเท้าเกี่ยวมาข้างนึงอย่างนี้ป่ะครับ
มัน
ไม่ใช่ครับ
ให้เฟิร์นฝากอะไรทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมดีกว่าแล้วก็เพื่อนๆในวัยเดียวกันกับเราที่เล่นกีฬาเริ่มเล่นกีฬา
ก็อยากให้มาขับโกคาร์ทเยอะๆจะได้มีเพื่อนเล่นเยอะๆนะ
นี่เขาก็เด็กเนาะเขาก็ตอบแบบนี้
ยังมีอีกหลายสนามที่น้องเฟิร์นจะต้องแข่งอย่าลืมเลยนะว่าเราเป็นนักกีฬาน้ำใจนักกีฬาแพ้เป็นพระแต่ชนะดีกว่ามากๆครับคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ สรุปว่าใครชนะ สรุปว่าพี่พีเคชนะ เย้ เป็นไงล่ะ โอ้โห วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการประลองฝีมือนะคะ ระหว่างนักแข่งรุ่นจิ๋วตัวเล็กขนาดนี้นะคะ น้องเฟิร์นนะคะ กับพี่พีเคดีเจคิวทอง
ใครเป็นแชมป์นะ
พี่พีเคค่ะ
ยังว่างอยู่นะครับ
วันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์นมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเย้ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับน้องเฟิร์นนะคะ นักแข่งรุ่นใหม่และมองว่าเป็นที่น่าจับตามองแน่นอนในวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วของคอคนรักรถ ลาไปก่อนนะคะ
ไปแล้วนะจ๊ะไปซ้อมต่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นานาพี่ไม่ไหวแล้วของขึ้น
ทำไม
พี่จะซ้อมต่อแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกัน
กลับด้าน